สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ โอ้ยฝนตกอีกแล้วครับ บรรยากาศ มืดๆครับวันนี้ ฝนลงเม็ดแล้วครับ มาดูแท็กทีมครับผม ทีมงานชอสิริพงษ์นะครับ จานติ กับเสียลินครับ โกบิโก้ SK 140นะครับ สองคัน ลุยงานลอกคลองครับ โอ้เสียลิ้นใส่ปีกมาด้วยครับ โอ้ จานสักดึงแต่งสโลปมานะครับ โอ้จานสักขับซานี่ขับเจ้าถุงทองนะครับ มาถึงฝนลินแล้วครับ โอ้ ค่อนข้างจะมืด ลอกคลอง เส้นละประมาณ600 เมตรนะครับ ไปกลับก็กิโลกว่า รถเล็กกับรถใหญ่ทำงานด้วยกันได้นะครับ เราต้องแบ่งงานกัน โอ้ รถ ทีมงานชอสิริพงษ์นี่ยังเร็วอยู่เลยครับ ของเสียตู งานราชงานหลวงขอให้บอกครับ ปีหน้านี่ว่าจะจดหจกนะครับ เสียนิดบอก ให้ลุยแล้วปีหน้านี่ เอาไว้รับงานหลวงนะครับ เพราะว่าไปทำกับคนอื่นแล้วกลัวไม่ได้เงินนะครับ เดี๋ยวจดเอาเองเลย จะจดรวบอูเข้าไปด้วยนะครับ เป็นหจกช่างตุ่นดินด่วน นี่ตอนนี้มันแจ้งแล้วเนี่ย นี่มันมืด โอ้
มันเป็นแบบอันนี้แสง
อากาศไม่ค่อยดีครับผมช่วงนี้ ฝนรินแล้วเม็ดใหญ่แล้ว โอ้จานตินี่ฝีมือมากเลยครับสุดยอดเลย เดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะครับจะพาไปดูจานศักดิ์แต่งสโลป สวัสดีครับ